ดีค่ะก็แอมมี่พามาแนะนำนะคะสำหรับ น้องปิยณัฐนะคะ แล้วก็พี่สาวมายื่นเอกสาร มาทำงานไต้หวันกับแอมมี่นะคะ ก็คือจะมีน้องวัชรพงศ์นะคะ ที่แอมมี่ส่งไปนะคะ อยู่โรงงาน อลูมิเนียมตงหมิงนะคะ ฝากแนะนำให้เข้าโรงงานเดียวกันมานะคะ เดี๋ยวแอมมี่พาชมค่ะ เดี๋ยวแอมมี่ขออนุญาตสัมภาษณ์นะคะ สวัสดีค่ะรบกวนแนะนำตัวหน่อยค่ะ พี่ชื่อพี่อะไรคะ
ชื่อ ไอ
ชื่อเล่นก็ได้พี่ต้านะ
กีตาร์ค่ะ ค่ะ
พี่ต้า ได้แนะนำมาจาก
พี่ วัชรพงศ์ค่ะ
พี่รัชพงศ์ที่ไป โรงงานอลูมิเนียมเนาะก็คือวันนี้พาน้องชาย
ใช่ค่ะ พาน้องชายมาทำพาสปอร์ตแล้วก็ตรวจโรคค่ะ
นะคะยื่นเรื่องจะไปโรงงานเดียวกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ รอไปโรงงานอยู่
โอเคได้อันนี้หนุ่มแนะนำหน่อย ชื่ออะไรคะ
ชื่อเต๋าครับ
อะไรนะ
เต๋าครับ
น้องเต๋าเต๋าเป็นคนจังหวัด
ขอนแก่นครับ
ชื่อหมู่บ้านอะไรคะ
บ้านโนนสว่าง
โนนสว่างอ๋ออยากไปทำงานไต้หวัน
ครับ ครับ
พี่บังคับไปหรืออยากไปเอง
อยากไปเองครับ
นี่ <laughs> โอเคนะคะขอบคุณค่ะ